สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะ วันนี้ปุ้ยมีโอกาสพาพี่ๆทุกท่านมาชมการทำงานของเครื่องอัดฟาง Massey Ferguson รุ่น MF1840SB นะคะ ตอนนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมของเกษตรกรยุคใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยพาไปชมการทำงานของ เครื่องอัดฟาง Massey Ferguson เครื่องนี้กันค่ะ ไปกันเลย จากการทำงานนะคะ พี่ๆจะสังเกตได้ว่า เขาทำงานง่ายคล่องตัวนะคะ และที่สำคัญเขาทำงานเป็นแนวตรงนะคะ สามารถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้สะดวกเลยนะคะ และที่สำคัญเราโกยฟางได้เยอะเนื่องจากว่าชุดโกยฟางนะคะ เรามีขนาดกว้าง กว้างประมาณ1เมตร90เซนติเมตรเลย และสามารถทำงานในพื้นนาที่ชื้นแฉะได้ เนื่องจากว่าเครื่องอัดฟางแมสซี่มีล้อขนาดใหญ่นะคะ มีล้อยางขนาดใหญ่ และมีหน้ายางกว้างสามารถทำงานได้ทุก สภาพผิวเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เครื่องอัดฟางหัวใจหลักก็คือชุดมัดนะคะ เรามีชุดมัดที่มีความแม่นยำสูงนะคะ แถมมีพัดลมนะคะ ช่วยเป่า สิ่งสกปรกเช่นฝุ่นฟางนะคะ ทำความสะอาดชุดมัดเพื่อให้ชุดมัดทำการมัดแม่นยำอยู่เสมอนะคะ ตัวนี้เรามีมาให้นะคะ เครื่องอัดฟางนะคะ เราจะทำงานกันตลอดทั้งวัน ดังนั้นนะคะ เชือกฟางที่เราบรรจุเนี่ยค่ะ เครื่องนี้สามารถบรรจุได้ 10 มัดนะคะทำงานได้มากกว่า 100 ก้อนต่อวันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งก้อนฟางนะคะก็จะมีความ กว้าง 46 คูณ 36 เซนนะคะ สามารถยาวสูงสุดได้ 1 เมตร 30 เซนนะคะ แต่โดยปกติที่เกษตรกรจะใช้ความยาวก็จะอยู่ประมาณ เมตร 10 เซนติเมตรประมาณนี้นะคะ ไม่ยาวมากสามารถจัดเก็บและเคลื่อนย้ายได้ง่ายนะคะ และที่สำคัญน้ำหนักก็จะมีประมาณ 25-30 กิโลเท่านั้นเองนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ อ๋อปุ้ยลืมบอกไปนะคะ เครื่องอัดฟางแมสซี่เฟอร์กูสันรุ่น MF 1840 SB สามารถใช้กับรถต้นกำลังนะคะ ตั้งแต่ 50 แรงม้าขึ้นไปเลยนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจและกำลังมองหา เครื่องอัดฟางไว้ใช้งานนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ราคาเพียง 780,000 บาทเท่านั้นนะคะ 780,000 บาทเท่านั้น พี่ๆสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ โดยดาวเริ่มต้น 20% ผ่อนนานสูงสุด 3 ปีนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามปุ้ยได้ทางเบอร์ด้านล่างนี้นะคะ สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะคะ หรือพี่ๆท่านใดอยากจะเห็นการทำงาน สามารถติดต่อสอบถามได้เช่นกันนะคะ ท้ายนี้ปุ้ยขอฝากกดไลค์กดติดตามช่องน้องปุ้ยแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ